สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรียนันท์ วัชรสินเจริญ วันนี้จะมานำเสนอบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ของกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง หมวดบริการรับเหมาก่อสร้างและวัสดุก่อสร้าง ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างเป็นบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือสยามซีเมนต์กรุ๊ปนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกัน สาม หัวข้อหลักๆนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ลักษณะการประกอบธุรกิจที่สำคัญ ลักษณะของธุรกิจ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ก่อตั้งในประเทศไทยเมื่อปีพศสองสี่ห้าหก ตามพระบรมราชโองการ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เพื่อผลิตปูนซีเมนต์ ซึ่งเป็นวัสดุก่อสร้างสำคัญในการพัฒนาประเทศในขณะนั้น และได้ผ่านการเรียนรู้ ปรับตัว พัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการยอมรับเป็นองค์กรต้นแบบชั้นนำในภูมิภาคอาเซียน และพร้อมก้าวสู่การแข่งขันในระดับโลก ปัจจุบัน เอส ซี จี ดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้หลักบรรษัทภิบาลที่ดี มีบริษัทย่อยภายใต้แบรนด์มากกว่า สองร้อย บริษัท สร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ของผู้บริโภค ทั้งในปัจจุบันและอนาคต กลยุทธ์ในการประกอบธุรกิจ ตลอดระยะเวลากว่า หนึ่งร้อย ปี เอส ซี จี ได้พัฒนาและปรับเปลี่ยนองค์กรอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงลูกค้าเป็นหลัก เพื่อผลิตปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างที่สำคัญสำหรับการพัฒนาประเทศ และทดแทนการนำเข้า ซึ่งปัจจุบัน เอส ซี จี นั้นประกอบไปด้วย สาม ธุรกิจหลักมีดังนี้ สำหรับธุรกิจที่หนึ่งนะคะ คือธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง ซึ่งเกิดขึ้นโดยการต่อยอดมาจากการผลิตปูนซีเมนต์ ด้วยการพัฒนามาเป็นวัสดุสำหรับสร้างอาคารบ้านเรือนที่แข็งแรง ปลอดภัย และโครงสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ ที่ช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น เช่น สะพาน สถานีรถไฟ สนามกีฬา เป็นต้น ซึ่งปัจจุบันได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจจากผู้ผลิตมาเป็นผู้สร้างสรรค์โซลูชันและนวัตกรรมสินค้า บริการด้านที่อยู่อาศัย ด้วยบริการที่รวดเร็วและฉับไว มีนวัตกรรมสินค้าและบริการที่หลากหลาย เพื่อยกระดับวงการอุตสาหกรรมก่อสร้าง ในธุรกิจที่สองนะคะ คือธุรกิจเคมีคอล ซึ่งเกิดขึ้นหลังการค้นพบแหล่งพลังงานก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย เพื่อนำมาใช้เป็นโครงสร้างพื้นฐานในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีของประเทศ และผลิตเป็นสินค้าเคมีภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้าในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การแพทย์สาธารณสุข ยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นต้น ธุรกิจยังคงพัฒนารูปแบบของธุรกิจอย่างต่อเนื่อง มาเป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูง และมุ่งสู่การเป็น Service and Solution Provider โดยร่วมทุนกับองค์กรชั้นนำระดับโลก เพื่อคิดค้นพัฒนานวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในอนาคตได้อย่างทันท่วงที สำหรับธุรกิจสุดท้ายนะคะ คือธุรกิจแพคเกจจิ้ง ซึ่งได้ท้าทายตัวเองจากเดิมที่เป็นผู้ผลิตกระดาษคุณภาพสูง มาเป็นผู้นำด้านบรรจุภัณฑ์อย่างครบวงจร ตั้งแต่ออกแบบ ผลิต ขนส่ง และจัดเก็บเข้าสู่กระบวนการผลิต เนื่องจากแนวโน้มของอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์เติบโตสูงมาก จากธุรกิจอีคอมเมิร์ซ และธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม และยังจะเดินหน้าต่อด้วยการเข้าตลาดหุ้น ในนามของบริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัดมหาชน ต่อมานะคะ เราจะพูดถึงโครงสร้างรายได้ค่ะ ซึ่งสัดส่วนรายได้จากการขายปี สองห้าหกสอง ส่วนใหญ่แล้วมาจากธุรกิจเคมีคอลถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำดับถัดมาคือธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และลำดับสุดท้ายคือธุรกิจแพคเกจจิ้งอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปจะเป็นสรุปผลการดำเนินงานนะคะ ในภาพรวมแล้ว เอส ซี จี จะมีผลการดำเนินงานของปี สองห้าหกสอง ซึ่งมีรายได้จากการขายเท่ากับ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท ลดลงร้อยละแปดจากปีก่อน ในขณะที่ อี บิทดา เท่ากับ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ลดลงร้อยละสิบสามจากปีก่อน และกำไรสำหรับปีเท่ากับ สามหมื่นสองพันสิบสี่ ล้านบาท ลดลงร้อยละยี่สิบแปดจากปีก่อน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเกิดจากผลการดำเนินงานที่ลดลงของธุรกิจเคมีคอล จากความกังวลต่อสถานการณ์สงครามการค้า และความผันผวนของตลาด ต่อไปนะคะจะขอพูดถึงธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างก่อนนะคะ ซึ่งธุรกิจนั้นมีรายได้จากการขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งจากปีก่อน จากการขยายตัวของยอดขายจากธุรกิจค้าปลีกและการจัดจำหน่าย โดยมี อี บิทดา และกำไรสำหรับปีเท่ากับ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท และ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทตามลำดับ เพิ่มขึ้นร้อยละสามจากปีก่อน นอกเหนือจากการรักษาความเป็นผู้นำด้านการผลิต และให้บริการด้านซีเมนต์และวัสดุก่อสร้างในภูมิภาคอาเซียนแล้ว ธุรกิจยังมีเป้าหมายที่จะเพิ่มศักยภาพการแข่งขัน ด้านธุรกิจค้าปลีกแบบ Active Omnichannel ธุรกิจโซลูชันการก่อสร้างหรือ Construction Solution และธุรกิจโซลูชันด้านการอยู่อาศัยหรือ Living Solution เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปจะขอพูดถึงธุรกิจเคมีคอลนะคะ ซึ่งธุรกิจมีรายได้จากการขาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งลดลงร้อยละยี่สิบจากปีก่อน ในขณะที่ อี บิทดา เท่ากับ สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท และกำไรสำหรับปีเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท ลดลงร้อยละ ยี่สิบเก้า และร้อยละ สี่สิบหก จากปีก่อนตามลำดับ ซึ่งเป็นผลมาจากส่วนต่างราคาสินค้าลดลง เนื่องจากอุปสงค์ที่ลดลงจากผลกระทบสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน อุปทานจากโครงการปิโตรเคมีที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะประเทศจีน และส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบอนด์ร่วมลดลง อย่างไรก็ตามแล้ว เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในตลาดที่มีความท้าทายนี้ ธุรกิจมุ่งมั่นสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นส่งมอบและพัฒนาสินค้าและบริการมูลค่าเพิ่มสูง และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ ในธุรกิจสุดท้ายนะคะ คือธุรกิจแพคเกจจิ้งค่ะ ธุรกิจมีรายได้จากการขาย แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละสองจากปีก่อน โดยรายได้จากการขายของธุรกิจบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจรเพิ่มขึ้นร้อยละห้าจากปีก่อน อีบิดา เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละสามจากปีก่อน อย่างไรก็ตามแล้วกำไรสุทธิเท่ากับ ห้าพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ลดลงร้อยละสิบสามจากปีก่อน เนื่องจากส่วนต่างราคาสินค้าของสายธุรกิจเยื่อและกระดาษลดลง ประกอบกับต้นทุนทางการเงินและค่าเสื่อมราคาเพิ่มสูงขึ้น ธุรกิจแพคเกจจิ้งได้เร่งการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยการขยายการลงทุนและการควบรวมกิจการ เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในภูมิภาค และมุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรมโซลูชันด้านบรรจุภัณฑ์อย่างครบวงจร เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้า พร้อมขับเคลื่อนธุรกิจอย่างยั่งยืนตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Economy ต่อมาจะมาพูดถึงการบริหารความเสี่ยงนะคะ ในปี สองห้าหกสอง เอส ซี จี ได้ประเมินความเสี่ยงที่สำคัญ โดยมีความสอดคล้องกับประเด็นด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ด้านนะคะ หนึ่ง ความเสี่ยงด้านความปลอดภัย สุขภาพ และสิ่งแวดล้อม สอง ความเสี่ยงด้านการปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ สาม ความเสี่ยงด้านชื่อเสียง สี่ ความเสี่ยงจากเหตุการณ์รุนแรง ห้า ความเสี่ยงด้านต้นทุนการผลิต หก ความเสี่ยงจากการดำเนินงาน และ เจ็ด ความเสี่ยงจากสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างความเสี่ยงจากการดำเนินงานนะคะ คือความเสี่ยงเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคล เพื่อรองรับการเติบโตในอนาคต การขยายธุรกิจของ เอส ซี จี ทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียน รวมถึงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินงาน ส่งผลต่อการบริหารจัดการพนักงานที่มีความหลากหลายมากขึ้น เอส ซี จี จึงปรับปรุงกลยุทธ์และแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล รวมถึงเร่งพัฒนาขีดความสามารถของทรัพยากรบุคคล เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถในการทำงานที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ทางธุรกิจ ในหัวข้อที่สองนะคะ นโยบายการบัญชีที่สำคัญทางการบัญชี จะขอพูดถึงเรื่องการรวมธุรกิจค่ะ ในการรวมธุรกิจนั้น กิจการจะบันทึกบัญชีสำหรับการรวมธุรกิจตามวิธีซื้อ เมื่อการควบคุมถูกโอนไปยังกลุ่มบริษัท ยกเว้นในกรณีที่เป็นการรวมธุรกิจภายใต้การควบคุมเดียวกัน วันที่ซื้อกิจการ คือวันที่อำนาจในการควบคุมนั้นถูกโอนไปยังผู้ซื้อ การกำหนดวันที่ซื้อกิจการ และการระบุเกี่ยวกับการโอนอำนาจควบคุมจากฝ่ายหนึ่งไปยังอีกฝ่ายหนึ่ง ต้องใช้ดุลยพินิจเข้ามาเกี่ยวข้อง ในการรวมธุรกิจที่ดำเนินการสำเร็จจากการทยอยซื้อ บริษัทจะต้องวัดมูลค่าส่วนได้เสียของเงินลงทุนที่ผู้ซื้อถืออยู่ในผู้ถูกซื้อ ก่อนหน้าการรวมธุรกิจใหม่ โดยใช้มูลค่ายุติธรรมณวันซื้อ และรับรู้ผลกำไรหรือขาดทุนที่เกิดขึ้นในกำไรหรือขาดทุน ในหัวข้อที่สามนะคะ โครงสร้างงบการเงินโดยภาพรวม สินทรัพย์หมุนเวียน ณ สิ้นปี สองห้าหกสอง เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาท หรือคิดเป็น ยี่สิบห้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งลดลงจากปีก่อนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่แล้วจะประกอบไปด้วยลูกหนี้การค้าและลูกหนี้หมุนเวียนอื่น คิดเป็น เก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าคงเหลือ แปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และเงินลงทุนชั่วคราว สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยณสิ้นปี สองห้าหกสอง เอส ซี จี มีเงินทุนหมุนเวียนเท่ากับ เจ็ดหมื่นหกร้อยยี่สิบหก ล้านบาท คิดเป็นระยะเวลาเก็บเงินทุนหมุนเวียนเฉลี่ยเท่ากับ หกสิบ วัน ต่อมาจะมาพูดถึงสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ โดยรวมสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนั้นมีสัดส่วนสูงถึง เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่แล้วมาจากที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ ซึ่งณสิ้นปี สองห้าหกสอง นั้นมีค่าเท่ากับ สามแสนห้าพันเก้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาท หรือคิดเป็น สี่สิบแปดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มขึ้น ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท หรือคิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์นั้น มาจากโครงการก่อสร้างและการเข้าซื้อธุรกิจในระหว่างปี ในลำดับถัดมานะคะ คือเงินลงทุนในบริษัทร่วม ซึ่งณสิ้นปี สองห้าหกสอง มีค่าเท่ากับ เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท หรือคิดเป็น สิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลง ห้าพันยี่สิบสี่ ล้านบาท หรือคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ซึ่งสาเหตุหลักๆแล้วจะมาจาก การลดลงจากเงินปันผลลัพธ์จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบแปด ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมาจากการรับเงินปันผลลัพธ์จากบริษัทร่วมในธุรกิจเคมีคอล การเพิ่มขึ้นจากส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุน ซึ่งบันทึกโดยวิธีส่วนได้เสียจำนวน หนึ่งหมื่ มื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ส่วนใหญ่แล้วมาจากธุรกิจเคมีคอล นอกจากนี้ในระหว่างปีมีรายการเคลื่อนไหวสำหรับเงินลงทุนในบริษัทร่วมที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง การเพิ่มขึ้นจากการลงทุนเพิ่มในธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง จำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท สอง การลดลงจากการจำหน่ายและรับคืนทุนจากบริษัทร่วมในธุรกิจเคมีคอลจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาท และ สาม การลดลงจากผลต่างการแปลงค่างบการเงินจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ต่อมาเรามาดูกันในด้านของหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ หนี้สินรวมณสิ้นปี สองห้าหกสอง เท่ากับ สามแสนหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้น สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละสิบสาม จากปีก่อน จากโครงการก่อสร้างและการเข้าซื้อธุรกิจในระหว่างปี โดยในระหว่างปีนั้น เอส ซี จี ก็ได้มีการออกหุ้นชุดใหม่เช่นกัน จำนวนรวม สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อทดแทนหุ้นกู้ชุดเดิมที่ครบกำหนดไถ่ถอน โดยในทั้งปีนั้น เอส ซี จี มีต้นทุนทางการเงินเท่ากับ หกพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน สามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ผู้ถือหุ้นรวมณสิ้นปี สองห้าหกสอง มีค่าเท่ากับ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท แบ่งเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นบริษัทใหญ่ สองแสนแปดหมื่นสองร้อยสิบห้า ล้านบาท หรือคิดเป็น สี่สิบสี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้ยังคิดมูลค่าตามบัญชีได้เท่ากับ สองร้อยสามสิบสามจุดห้า บาทต่อหุ้นและส่วนของส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุมอีก สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท หรือคิดเป็น เจ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ ดิฉันจะขอพูดถึงข้อมูลสำคัญทางการเงิน ในที่นี้ดิฉันได้ยกตัวอย่างอัตราส่วนทางการเงินมา และจะขออธิบายอย่างคร่าวๆว่า เอส ซี จี นั้นมีอัตราส่วนทางการเงินที่ดีค่ะ ในปี สองห้าหกสอง เอส ซี จี มีอัตราส่วนสภาพคล่องอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสาม เท่า ลดลงจากปีก่อน ซึ่งอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหก เท่า และมีอัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อกระแสเงินสดที่ได้จากการดำเนินงาน หรือ อี บิดา อยู่ที่ สองจุดสี่ เท่า เพิ่มขึ้นจากปีก่อน ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เท่า ทั้งนี้ในปี สองห้าหกสอง อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดเก้า เท่า ซึ่งเท่ากับปีก่อน ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ และหากข้อมูลใดที่มีข้อผิดพลาดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ